วันนี้แม่ใส่สีม่วงโดยไม่ได้นัดหมายสวัสดีค่ะ
ว่านั่งได้เดี๋ยวเก่งยับ
นี่ ไม่ได้ ไม่ยอมนั่งกลัวเกงยับเลย
ใช่
เมื่อกี้เดินเข้ามาฮายาตรายงานเลยบอกว่าไปซื้อ
เฮ้ยแม่มันทำสวยนะ
ฮายาตไปซื้ออะไรมา
คือห่วง
นี่
ซื้อห่วงไหมลูก
ฮายาตบอกว่าใครเขาอยากให้ทำผีเสื้อวันนั้นเจ็บใจ
เออไม่มีห่วง
ไม่ มีห่วงที่จะใส่ข้อมือ อันนี้อันเท่าไหร่ฮายาต
10 บาท
10 บาท เวลาทำให้คนอื่น
ครับมา
เก็บตังค์ไหมค่าทำ
ไปขับไปเก็บทำให้ลูกดีใจและคนรักลูก
ไม่ทำเพราะ อ๋อเหตุผลเขาบอกว่าทำเพื่อลูก เห็นคนเขาจะให้ผีเสื้อลูก ฮายาก็ดีใจแล้ว ค่าทำไม่คิด ค่าของไม่คิด
คนทำนู่น
ไม่มีค่าแรง เอาแบงค์ร้อยมา2 ใบท่านก็จะได้ผีเสื้อไป
เรามีแต่แรงใจเรามีแต่แรงใจ
มีแต่แรงใจ
โอ้ยเมื่อคืนเขาดึงดาวน่ารักกันเนี่ยเห็นไหมเออแม่ถ่ายคลิปไว้เปล่า
เมื่อวานแม่เต้นแม่เต้นแม่เต้น แม่เต้นแอบเต้นหน้าเวทีส่วนแม่แอ๋วก็ใช่ย่อย นี่นั่งกับเพื่อ แม่ตุ๊กบอกสู้ๆเมื่อวานนี้แม่ตุ๊กอยู่ข้างเวทีค่ะ
โอ้ยเป็นตู้ดีมากเลยอ่ะแม่
ได้หลับได้นอนไม่กลับดึกเมื่อคืน
หาว่าเรากินไปกี่ขวด
นี่ เมื่อคืนถึงบ้านตี 2ตี 3วันนี้แม่ยังหน้าแดงได้
ตี 3
เอาแกกินขนมครกเปล่า
ตี 3 ตี 3
อยู่บ้านแอว
อ๋อ
แล้วกลับบ้านไม่ถูก
ไม่ได้ไม่กลับบ้าน
แท็กซี่มันขี้เมาเลยไม่กล้ากลับ
ไม่กล้ากลับไม่กล้ากลับไม่กล้ากลับกับแท็กซี่
ฉันไปค้างคืนที่ไหนก็ได้
พอดีลูกสาวบอกแม่ไม่ได้หวงในห้ามหรอกบอกด้วย
บอกแล้วว่า บอกแล้วว่าให้นอนบนรถเลย 2 คืนแค่นั้นเอง
แม่กับแม่อิ่ม
ไม่แกกินขนมครกก่อน
เห็นไหมตอนนี้ แม่กลายเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อนแล้วค่ะไหนนอนนั่น
เออล่อนเล่เลยไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ยเป็นห่วง
ไม่เคยเป็นเลย แม่บอกตั้งแต่เกิดมา
มาเป็นตอนแก่
มาเป็นตอนแก่ใจแตกยามนี้
แม่ก็ดังบอกลูกไปละ
ไม่กล้าให้กลับเป็นห่วง
ฮะ
ไม่กล้าให้กลับเป็นห่วงเลยบอกนอนเนี่ย
ผมไม่บอกใคร เขาบอกไม่บอกใครจะเหยียบเอาไว้
เป็นห่วงไหมเนาะ
แหมเปล่งเสียงไว้นะ
เป็นห่วงแม่
แม่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไม่บอกใครก็ว่า
แม่เป็นห่วง
เหยียบหนูเหยียบ
เวลาอย่างนี้ดูไม่ออกค่ะอยู่หน้าเวทีแล้วแม่ไม่อยู่กับที่นะคะ
เลยเหยียบมิดเลยก็บอก แม่ไม่พูดหนูไม่พูดใครจะไปรู้ก็บอก
แม่ไปอยู่ข้างเวที
แม่ชื่ออะไร
นี่มีนินทาอะไรอั้นค่ะ
นินทานินทา
นินทาอะไรเล่ามา
ลูก
นินทาน่ารัก
เดี๋ยวหนูเหยียบมิดเลยก็บอก
เหยียบเรื่องอะไร
เหยียบไม่ให้รู้ว่าแม่เอาเงิน
ที่ เขาบอกไม่ให้ลูกรู้
เอาเงินมา
มาเปย์นัก
ว่าแม่มาเป็น
เปย์นัก
อ๋อ
ร้อง
ร้อง
เวลาไรอันอยู่หน้าเวทีแม่ไปเปย์นักร้อง
นะ
ไม่ให้ลูกที่บ้านรู้ไง
ลูกเขาไม่ให้ลูก
ไม่ให้ลูกที่บ้านรู้และอันก็บอกว่าไม่บอกหรอก
เดี๋ยวลูกที่บ้านรู้
แต่ตะเบงเสียง
และอันพูดค่อยๆใช่ไหมแม่เขารู้เนี่ย
พูดค่อยๆ
ทูดัง
พูดออกใหม่
พูดค่อยๆแต่ออกไม่บอกหนูจะเหยียบไปมิดเลยก็บอก
แม่ไม่พูดหนูไม่พูด
แม่ชื่ออะไรเขาถาม
แม่ชื่ออะไร
อ๋
แม่ชื่ออะไร
อแม่ชื่อพัชรีนะอ๋อเนี่ยแม่ชื่อพัชรีหนูจะได้จำไว้ก็บอก
หนูไม่บอกใครว่าแม่มาเป็นนักร้อง
หนูไม่บอกใคร ไม่บอกใครเลยว่าเอาเงินมาเปย์มาให้หนูเนี่ยหนูจะไม่บอกเด็ดขาดเลยแม่ไม่พูดหนูไม่พูดใครจะไปรู้ก็บอกใช่ไหม
เออ เออ
กล้องเป็น
เงียบไหมเงียบไหม
เงียบเลยกล้องเป็น10
เงียบ
ลั่นเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้น่ารักกันหมดเลย
อันนี้แม่เราเริ่มมาแล้วค่ะแอบถ่ายแม่หน่อยนะคนสวย
เดี๋ยวถือไว้ก่อนกำลังไลฟ์สด
คนสวย
แล้วคนเมื่อคืนไปไหนน่า
ครับ
คนเมื่อคืนไม่มา
รักอ่ะ
นี่วันนี้กลัวยุงอ่ะไม่กล้านุ่งสั้น เมื่อวานแม่เจอยุงกัด
สวัสดีจ้า
หมดเลยแม่นอนแป๊บเดียว
แม่นอนแป๊บเดียวไม่ทันอิ่มเลย วันนี้แม่มีภารกิจต่อ เงินเดือน1,800,000
เงินเดือน
ทำงานเกินเงิน
นี่
1,800,000
เดือนหมด
เงินเดือน1,800,000ไม่พอนะ มีคนไม่ทำผีเสื้อไม่มีอุปกรณ์วันนี้ฮายาลงทุนไปซื้อมาละ10 บาทหมดไป100 สมน้ำหน้าไป <laughs> เขาบอกว่าคนอยากให้ผีเสื้อลูกไง
แล้วไม่มีห่วงไง
ก็ให้ได้ละก็ให้ได้จะได้ไม่ต้องห่วงตอนนี้มีการพับแล้ว ไม่รู้ใครสั่งออเดอร์เนี่ย
เนี่ยอันนึงนู่นอันนึง
อ๋อสองคนนี้
เนี่ยนั่งเรียงแถวกันเนี่ยคนสั่งออเดอร์เนี่ย
อ๋อ <laughs> คนสั่งออเดอร์ แม่ให้ไป200ได้แม่ได้มา200แม่แถมข้อมือจากฮายาต
เออได้
ฮายาตบอกรักลูก
รักมาก
รักที่สุดเลย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งให้ลูกก่อนหรือว่าให้ไรอันก่อน
นะ ให้หลานก่อนแล้วให้อะไรอัน
อ๋อ ยังมีหลานอยู่ในดวงใจอยู่ ยังไม่ข้ามขั้นตอน
หลาน
ถามแม่โต๊ะถูกรางวัลที่หนึ่งให้ไรอันก่อนหรือให้ลูกก่อน
ฮะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาเงินให้และ
อ๋อหาไรอันหลายช่วงหลายวัน
อ๋อ
อะไรอันเลยเหรอ
จ้างไรอันมาหลายวันก่อน
จ้างไรอันมาหลายวันก่อน
อ๋อ
ก่อนจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นต้องจ้างไรอันก่อน
เอาไรอันไปเล่นที่บ้านก่อนเลย ฉลอง ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกวันที่หนึ่งอยู่
ให้ลูกร้องแค่เพลงเดียวนอก
12 ล้าน
ในกระเป๋าแล้ว
นั้นกินข้าวลูก
อ๋ออยู่ในกระเป๋าเลยนะ ไม่ได้ล่ะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้จะให้เงินลูกก่อนหรือไรอันก่อน
ลูกไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวแม่จะนั่งมองเฉยๆ
แม่ กินที่ฟูจิโน่
กินสีกินสีกินสี แม่น่ากลัวมาก
จ้างเลยอ่ะ
จ้างไรอันมาเล่น ถ้า
แล้วค่อยๆก็เปิดเผยทีละนิดละนิด
อ๋อก็ค่อยเปิดเผย
โอ้แต่จะช็อกตายก่อน
ช็อกทำไมอ่ะ
ก็รางวัลที่หนึ่งไง
ซื้อหรือยัง
ซื้อแล้ว
เออแหม
แม่
สร้างเลี้ยงไปตับเลย
ซื้อกอทอของไรอันนะซื้อฟอร์จูเนอร์
เออ ได้ซื้อแล้ว
ซื้อ เลขไรอันแล้ว
5 ใบ
712
ไรอันนะให้โชคให้ลาภแม่มาตลอดเลยนะ
ให้แม่หน่อยแล้วลูกเอ้ยแม่กรอไปหมดแล้วตอนนี้
มีใครเคยถูกหวยเพราะไรอันมั่งตรงเนี้ยมีใครบ้าง
นี่
แต่ไม่ได้ซื้อ
แม่นัดอ่ะ
อ้าว
ใครอยู่ไม้ทองคำถูกไปเท่าไหร่วะ
เฮ้ยไม้ทองคำอะไรไรอันไม้
จับ ไม่ หมดนี่ไม่หมดนี่
เฮ้ยเนี่ย
เรื่องจริงไหมเนี่ย
ไม่หมดนี่ไอ้40อ่ะไอ้
เฮ้ย
อะไรนะไม่ทองคำช่อง32เหรอ
42อ่ะ
นี่
นี่ยาย
เธอเป็นแม่คนเมื่อวานหรือเปล่า
เออใช่
บอกว่าติดตามในอันตลอดเลยในไม้ทองคำ
ไม่ทองคำ
<laughs> คนนี้น่าเลย
แม่อยู่แม่ดูผมช่องไหนช่อง32อ๋อหนูเข้าใจได้แม่เลยไปช่องเดียวนะแม่นะเขาบอก
เขาอยู่ช่อง23แถมบอกดูไม้ทองคำอีก
ช่อง32
<laughs> โอ้ย ต้องเข้าใจนะแม่และอันรุ่นนี้
พี่ ใหญ่บอกว่าช่อง32เป็นบอลแล้ว
แม่และอันมีแต่60อัพนะแม่ดอยวันนี้ยังปากแดงสวยเหมือนเดิมนะขนาดพักถิ่นนะ
เมื่อ
ไม่ได้นอน
กลัวนี่มันหรอก
คืนกาดยังงงเลยอ่ะกาดบอ
ไม่อยากใช่นะ
ดูกตไรอันตอนนู้นอ่ะกต
กว่าเองไม่อยู่เลยพวกแม่
อะไรนะ
36กต36อ่ะที่
ออกกท36 เฮ้ยวานได้ยินคนพูดว่า63
แล้วก็
63วันนี้มี36อีกเมื่อวาน
ไม่
ถูกมาแล้ว
63 ในคนนี้ให้
ใครบอกว่า 63เมื่อวาน
กต
เห็นมาเขาบอกจากกทอันเก่านะเนี่ย
กต ลูกไง
อ๋อเคยถูกหวยและอันเลขนี้
เลข36ที่ผ่านมาเร็วๆเนี้ยแล้วก็
อายุพ่อตาย
อายุพ่อต่าย53
อ๋อ เขาถูกแต่ว่ารางวัลมันยังไม่ใหญ่เนาะ
แล้ว เราซื้อห้าเราซื้อคนซื้อ52กันนี้เราซื้อ53คนซื้อ52กันเต็มเลยไม่ถูกเรา 53
ที่จริงอายุเราด้วยนะ63 <laughs> เวลาถูกนี่ทายได้หมดอะ
เหรอ ตายได้หมด
ไม่ดึกหรอกมันอยู่ได้เนาะ
แม่เราวันนี้มีแฝดสยามค่ะ3คน
ได้
สวยเหมือนกันเลย
พวกเราคืน
แกก็มีลาย
ตะวันเลย
เอาเราก็นี่เราก็ได้นี่เราก็เข้าแก๊ป
ใช่ เดียวกัน
เดี๋ยวส่องเราพร้อมค่ะแม่จะไปกินปลาทูที่แม่กอง
จ้าแม่เสนอหน้ากันหน่อย
เอา เสนอหน้าหน่อยไหม
ไปดูประตูหน้างอคอสั้นเหมือนคนซื้อ
เสนอหน้าหน่อย เคยเห็นหน้าแล้ว เขาว่าคางมา
ตอนนี้แม่เราพร้อมมากเลยยกเว้นแม่อ้อยค่ะแม่อ้อยจะพร้อมเมื่ออยู่หน้าเวทีค่ะ พร้อมขอเพลงค่ะ แม่แอวก็พร้อมแม่ดอยก็พร้อมเมื่อคืนบ้านช่องไม่กลับค่ะแม่บอก
โอ้โหทะเลถลาย
ไม่เคยเป็นเลย
ไปไหนอะ
เจอที่เจอคนรัก
นี่
เมื่อคืนไปกันแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บางกะปิ